สวัสดีครับคุณผู้ชมนั่นครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายบอลสเวเดมครับวันนี้เป็นการวิเคราะห์บอลประจำวันอาทิตย์ที่ 2 กุมภาพันธ์ปี 2568 ครับนี่จะมีอยู่ 4 คู่ 2 มุมนะครับคู่แรกครับเป็นพรีเมียร์อังกฤษครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับคริสตัลพาเลซครับในเวลา3ทุ่มตรงครับคู่มาเลยครับเป็นพรีเมียร์อังกฤษเช่นเดียวกันเลยครับแบรนท์ฟอร์ดพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับในเวลา3ทุ่มตรงครับคู่มาเลยครับเป็นพรีเมียร์อังกฤษครับอาร์เซนอลพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับในเวลา5ทุ่มครึ่งครับคู่สุดท้ายนะครับเป็นเซเรียอิตาลีครับเอซีมิลานพบกับอินเตอร์มิลานครับในเวลาเที่ยงคืนตรงครับโอเคครับขอฝากสนับสนุนเว็บไซต์อย่าง Ball7m ครับสามารถดูวิเคราะห์ดูดวง ดูสถิติทุกอย่างรวมครบจบในเว็บเดียวแล้วครับหากใครที่สนใจก็อย่าลืมฝากตัวฝากใจให้กับบอล 7M ด้วยนะครับผมไม่เสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยครับผมส่วนคู่แรกของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์บอลพรีเมียร์อังกฤษครับระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับคริสตัลพาเลซครับศึกบอลพรีเมียร์ลีกคืนนี้เป็นการพบกันของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซทั้งสองทีมต่างต้องการคะแนนในเกมนี้โดยหวังว่าเจ้าบ้านอันดับในตารางให้ดีขึ้นครับในขณะที่ทีมเยือนต้องการแต้มเพื่อขยับหนีจากโซนอันตรายครับผลงานเจอกันทั้งสองทีมนะครับเกมล่าสุดรายการพรีเมียร์อังกฤษ2-0-4แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเยือนคริสตัลพาเลซเสมอไป0-0ครับเจอกันมาแมนยูไม่ชนะมา3เกมติดเจอกันในลีกไม่ชนะมา7เกม10จาก10เกมครับช่วงหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยชนะยากเมื่อเจอกันครับซึ่งนี่นะฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเกมนี้เนี่ยแมนยูเนี่ยภายใต้การคุมทีมของรูเบนอโมริมครับจอห์นนี่อีวานลุกซอเมสันเมาส์ที่มีการบาดเจ็บอยู่ส่วนผู้เล่นอื่นๆพร้อมลงสนามครับว่าโมริมจะจัดทัพในระบบ3-4-2-1ครับในรุจะวางบรูโน่ ฟร์นันเดสอามัดเดียโรสนับสนุนกองหน้าตัวเป้าอย่างบรูโน่ฮอยลุนและสกอร์เกมวันนี้ครับในทางฝั่งคริสตัลพาเลซครับโอลิเวอร์กาสเนอร์ครับเกมนี้จะไม่มีตัวของโจเอลวอร์ดชายดูกุเล่ชาดีเรียสมาติอุสฟังกราอดัมวอสตันอิบรีอีซีครับที่มีการบาดเจ็บครับว่าโอลิเวอร์กาสเนอร์จะจัดทัพในระบบ3-4-2-1ครับในรุจะวางอิบริชีอีซีหากต้องรอเช็คความฟิตครับและก็อิสมาลาซาสนับสนุนกองหน้าตัวเป้าอย่างชองฟิลิปมาริตาและสกอร์เกมวันนี้ครับฟอร์สุดการแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันที่ 12 เกมล่าสุดในรายการยูฟ่ายูโรปาลีกเกมบุกเอาชนะเจลบูคาเรส2-0ครับชนะ3เกมต่อกันเริ่มกลับมาดีขึ้นเกมรุกยิงได้ต่อเนื่องครับยิงประตูไป7เกมติดเกมในบ้านยังห่วยครับในบ้านแพ้4เกมจาก6เกมล่าสุด6เกมล่าสุดชนะ4เสมอ1แพ้1ฟาร์มในลีกเกมในลีกไม่ชนะมา7เกมจาก10เกมล่าสุดหาชนะในลีกเกมในลีกบ้านแพ้4เกมติดจาก6เกมล่าสุดชนะ2เสมอ1แพ้3แข่งในลีกฤดูกาลนี้3นัดชนะ5เสมอ8แพ้10ครับคริสตัลพาเลซอันดับที่13ในรายการพรีเมียร์ลีกก็เปิดบ้านแพ้กับแบรนท์ฟอร์ด1-2ครับในล่าสุดชนะ4เกมจาก6เกมล่าสุดฟอร์มกำลังดีเกมเยือนชนะ2เกมเกมเยือนยีเกมรุกยิงได้เยอะขึ้นครับยิงประตู9เกมจาก10เกมล่าสุด6เกมล่าสุดชนะ4เสมอ1แพ้1มาดูในลีกกันบ้างครับเกมในลีกเยือนชนะ2เกมลีกยิงไปแล้ว5เกมติด6เกมล่าสุดชนะ3เสมอ2แพ้1ลงแข่งขันในฤดูกาล2 3 23นัดครับชนะ6เสมอ9แพ้8ครับนั่นก็ในครับเกมนี้ครับว่าทั้ง2คู่กันสูสีแน่นอนครับแมนยูในเล่นบ้านเนี่ยต้องการแก้แค้นจากฟอร์มที่ไม่ดีช่วงหลังที่ทำมาเลยทำงานได้ดีครับช่วงหลังเช่นกันเกมรูปแบบน่าจะเปิดเกมแรกเข้าใส่เต็มที่กันเลยครับแต่ศักยภาพผู้เล่นและเสียงเชียร์ในบ้านแมนยูเนี่ยอาจจะมีโอกาสทำได้ดีกว่าครับสกอร์ได้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ2-1ครับฟาโนครับแมนยูชนะได้อย่างแน่นอนครับส่วนคู่ต่อมานะครับการวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์อังกฤษครับระหว่างแบรนท์ฟอร์ดพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับคู่พรีเมียร์ลีกน่าสนใจเพิ่งมีคาดแบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์เกมนี้เจ้าบ้านแบรนท์ฟอร์ดต้องการ3แต้มเพื่อขยับอันดับขึ้นไปครับส่วนไก่เดือยทองหวังเก็บแต้มเพื่อเรียกความมั่นใจกลับคืนมาครับผลงานจากการเกมล่าสุดทั้งสองทีมเจอกันท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านแพ้ไป3-1ในเดือนกันยายนปี 24ครับรวมเจอกัน5เกมหลังสุดแบรนท์ฟอร์ดชนะ1เสมอ2แพ้2ครับที่ทางฝั่งแบรนท์ฟอร์ดโทมัสแฟรงค์ครับกุนซือของแบรนท์ฟอร์ดไม่มีตัวของลิโก้เฮนรี่อีธานพีน็อกซ์อีกอร์เทียโกกุสตาโวนูเนสโจชัวดาชิวาอารอนฮิกกี้ที่บาดเจ็บอยู่ทั้งหมดจะมา4-2 3-1ครับในการใช้งานของมาติอาร์เจนเซนวิทาลีจาเนลในรุกจะวางบียองเอมโบโมมิเคลดัมกัสเยกอร์ยาโมริอุสโยแอนวิซ่าและสองเกมวันนี้ครับที่ทางฝั่งรอยัลสเปอร์ครับอันเต้ปอเตโกคูครับกุนซือของรอยัลสเปอร์ยังมีตัวของคริสเตียนโรเมโรยันคูรูเซฟสกี้ริชาร์ดลีออนชอนฮงมินลูคัสเบิร์กวอลอีวานบิชูมาโรดิโกเบนตากูอันโตนีคินสกี้เปโดปอโลอาซีเกรมิกกี้ฟันเดเฟนเชนสเปนที่บาดเจ็บอยู่ทั้งหมดจะมา4-3-3ครับในการใช้งานของปีแอร์มีฮอยเบิร์กตองกีเดมเบเล่แฮร์รี่วิงส์ในรุกจะวางสตีเวนเบิร์กไวท์ลูคัสมูล่ากาลอสวินิชูและโซเกมวันนี้ครับฟอร์สุดครับแบรนท์ฟอร์ดอันดับที่11เกมล่าสุดบุกไปชนะคริสตัลพาเลซ2-1ครับฟอร์สุดเพิ่งกลับมาชนะในก่อนนี้ไม่ชนะมา3เกมติดในบ้านยังไม่ชนะแน่นอนครับเกมในลีกยังไม่ชนะใครมา5เกมติดในบ้านแพ้5จาก6เกมล่าสุด6เกมล่าสุดชนะ2เสมอ1แพ้3ฟอร์มโดยรวมถือว่าไม่ของเส้นของวาในลีกยังคงผลงานครับเกมในลีกไม่ชนะมา4เกมติดไม่ชนะมา7เกมจาก10เกมล่าสุดทอตแนมสเปอร์อันดับที่15เกมล่าสุดชนะ S บวก3-1ครับแม้จะชนะไม่ได้พัมโดยรวมยังไม่ดีครับไม่ชนะมา7เกมจาก10เกมเกมเยือนไม่ดีครับไม่ชนะใครมา6เกมจาก9เกมฟอร์มเวลถือว่าในลีกยังผลงานไม่ชนะมา7เกมติดหาชนะไม่ได้เลยครับแพ้4เกมต่อกันเกมเยือนแพ้3เกมต่อกัน6เกมล่าสุดชนะ0เสมอ1แพ้5ไม่ชนะมา6เกมล่าสุดห่วยสุดๆเลยครับในกรณีครับแบรนท์ฟอร์ดต้องการ3แต้มเมื่อขยับอันดับขึ้นไปแนวรุกยังมีทีเด็ดจากทอตแนมสเปอร์ยังมีปัญหาเสียประตูง่ายครับเกมรุกแบรนท์ฟอร์ดเล่นในบ้านน่าจะเป็นฝ่ายครองบอลมากกว่าส่วนทอตแนมสเปอร์เนี่ยคงตั้งรับรอสวนกับโอกาสที่แบรนท์ฟอร์ดจะเป็นขวาใช้คว้าชัยมีสูงครับสกอร์เดครับแบรนท์ฟอร์ดชนะทอตแนมสเปอร์2-1ครับฟันธงครับแบรนท์ฟอร์ดต่อครับคู่ต่อมานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟอร์มพรีเมียร์อังกฤษเช่นเดียวกันครับระหว่างอาร์เซนอลพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่บิ๊กแมตช์ปืนใหญ่อาร์เซนอลเปิดบ้านรับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเกมนี้เจ้าบ้านอาร์เซนอลรอจ่าฝูงต้องการ3แต้มเพื่อทวงคืนตำแหน่งจ่าฝูงส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องการเก็บชนะเพื่อขยับอันดับขึ้นไปครับเจอกันนะครับเจอกันไปเสมอไป2-2ครับเมื่อเดือนกันยายนปี24ครับร่วมเจอกันใน5เกมหลังสุดอาร์เซนอลชนะ1เสมอ1แพ้3เจอกันอาร์เซนอลดูเป็นรองพอสมควรครับสถานที่ฝั่งอาร์เซนอลครับมิเกลเตต้ากุนซือของอาร์เซนอลเกมนี้มีตัวของเบนไวท์ทาเกโรโทมิยาสุโมโกโยซากากาเบรียลเชซุสที่บาดเจ็บอยู่ทั้งหมดจะมาโน4-3-3ครับผู้รักษาประตูเป็นดาบิดอัตลายาแผงหลังประกอบไปด้วยเจเลียนทิมเบอร์วิลเลียมซาลิบากาเบรียลมาเกเยสมาเกสลูอิสเคลรี่ในการใช้งานของมาตินโอเดนกาโตมาปาเตียดิแคนไรส์แนวรุกจะวางอีธานอิวานเนลี่คลายฮาเวตเอนโดทอซาเรื่องสองเกมวันนี้ครับในทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้กาเปป กัวร์ดิโอลากุนซือของแมนเชสเตอร์ไม่มีตัวของนาธานอาเกรูเบนดิอัสโรดิโกเอนเดชเจเรมี่โดกูที่บาดเจ็บอยู่ทั้งหมดมาในวง4-1 4-1ครับในการใช้งานของมาเตโอโคบาชิกฟิลโฟเดนเบเนโรชิวาเควินเดอะบอยโอมามัชมูในจังหวะของเออร์ลิงฮาลันด์แล้วสองเกมวันนี้ครับฟอร์สุดครับอาร์เซนอลอันดับที่2เกมล่าสุดในการบุกไปชนะกิโรนา2-1ครับไม่ชนะมา3เกมติดไม่แพ้ใครมา6เกมหลังสุดฟอร์มถือว่ายอดเยี่ยมในบ้านยังแข็งแกร่งครับชนะ7เกมจาก4เกมจาก11เกมหลังสุดในบ้านยังไม่แพ้ใครเลยครับผลงานในลีกยังทำไม่ดีอยู่ครับชนะ5เกมจาก8เกมล่าสุดครับแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับที่4แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านชนะครับบุ๊ก3-1ครับฟอร์มสุดชนะ2เกมต่อกันกลับมาชนะได้อี เยอะครับเกมรุกยังจัดจ้านยิงไปแล้ว11เกมติดต่อกัน6เกมล่าสุดชนะ4เสมอ1แพ้1ฟอร์มถือว่าดีครับในเกมนี้ครับอาร์เซนอลรองจ่าฝูงต้องการ3แต้มเพื่อไล่จี้จ่าฝูงขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เกมรุกยังทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆอาร์เซนอลเนี่ยที่เล่นในบ้านน่าจะเป็นฝ่ายครองบอลมากกว่าบุกเข้าใส่ตามสไตล์ครับสกอร์เดียครับอาร์เซนอลชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้2-1ครับฟันธงกับต่ออาร์เซนอลครับส่วนคู่สุดท้ายของเราในวันนี้ครับเป็นการวิเคราะห์ฟอร์มเซียตาลีครับระหว่างเอซีมิลานพบกับอินเตอร์มิลานครับเซียตาลีคู่บิ๊กแมตช์มิลานดาร์บี้ปีศาจแดงดำเอซีมิลานเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของงูใหญ่อินเตอร์มิลานเกมนี้เจ้าบ้านเนี่ยเอซีมิลานต้องการ3แต้มเพื่อขยับอันดับขึ้นไปส่วนอินเตอร์มิลานเนี่ยหวังเก็บชัยชนะเพื่อรักษาตำแหน่งจ่าฝูงให้ได้ครับเจอกันนะครับทั้งสองทีมเจอกันในศึกซูเปอร์โคปาอิตาเลียนาเอซีมิลานบุกไปชนะอินเตอร์มิลาน3-2ภาพรวมเจอกัน5เกมหลังสุดเอซีมิลานชนะ2ครับในฝั่งเอซีมิลานครับเปาโลฟอร์ซจิโอครับเกมนี้มีเรื่องของยูซุฟโฟฟาน่าโทแบนส่วนรูเบนออฟตาชิกเอเมสันอเรซานโดฟอเรซีมาริกเชลที่บาดเจ็บอยู่ทั้งจะมา4-2 ต่อ 3-1ครับในการใช้งานของอิสมาเอลเบนเช่ยูนุสมูซาเนรุจวังราฟาเอลเลอาเทียนี่ไรเดอร์สคริสเตียนปูริชิแทมมี่อับราฮัมแล้วสองเกมวันนี้ครับในฝั่งอินเตอร์มิลานครับชิโมเนซากิกุนซือของอินเตอร์มิลานเกมนี้มีตัวของฟานเชสโกอาชบีราฟาเอเลเดียลาจิโนฮาคารชาคาโนรูโควิดจอเรียที่บาดเจ็บอยู่ทั้งจะมาระบบ3-5-2ครับในรุจวังลาโตโรมาติเนสกับโมคุโตรามในรอบสองเกมวันนี้ครับฟอสกับเอซีมิลานที่7เอซีมิลานบุกไปแพ้ดินาโมซาเกร็บ1-2 6เกมล่าสุดชนะ3เสมอ1แพ้2ฟอร์มที่ยังไม่คงเส้นคงวาครับในบ้านไม่แพ้ใครมา9เกมติดแล้วครับโดยชนะ5เกมอินเตอร์มิลานอันดับที่2อินเตอร์มิลานเปิดบ้านชนะดินาโมนาโก3-0ครับชนะ4เกมติดต่อกันฟอร์มนี้ถือว่ายอดเยี่ยมเกมเยือนก็แข็งแกร่งครับชนะเกมติดครับในการเอซีมิลานเนี่ยต้องการ3แต้มเพื่อขยับอันดับขึ้นไปยังมีเกมรุกที่เด็ดขณะที่อินเตอร์มิลานยังเกมรับยังคงเหนียวแน่นครับเกมนี้เข้าอินเตอร์มิลานเนี่ยน่าจะมีความมั่นใจบุกชนะเก็บ3แต้มได้ครับสกอร์เดียครับเอซีมิลานแพ้อินเตอร์มิลาน1-2ครับฟันธงครับต่ออินเตอร์มิลานครับโอเคสการวิเคราะห์บอลนั้นก็ขอจากนี้ครับหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจพวกผมในการวิเคราะห์บอลนี้ก็ขอจากนี้ครับสวัสดีครับผม